อุ้ย ออนซอน มาออกคักออกแน่แท้ล่ะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
คราวนี้พาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้ซะก่อน หน่อไม้ข้างหลังเฮาคือเก่า พี่น้องคิดฮอดเสียงหน่อไม้และเสียงสับหน่อไม้ ไปหาเห็ด
สามมื้อติด
สามมื้อติด เมื่อวานก็เห็ดเผาะมันก็เลยอยากหมดชุดแรกเนาะ หรือว่าชุดสองบ่รู้แหละ มันหาอยากหมดแล้ว ต้องรอชุดใหม่
มันดอกมันกะที่จริงมันก็ออกใหม่อยู่ แต่ว่าหาก
มันบ่หลาย
คนขูดคนเก็บไปเบิดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ ที่ต้องรอชุดใหม่หรือว่ายังไง ค่อยพี่น้องแจ้งมาอีกเทื่อนึงดอก เห็ดออกอีกแล้วเด้อ ค่อยไปอีกเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮามาหาหน่อไม้ซะก่อน พี่น้องคิดฮอดหน่อไม้ แต่ก็เห็ดผึ้งก็ยังบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาไปฮะ ยังบ่หลายจักหน่อยซะก่อน ฝนยังบ่มานี่มืดซื่อๆ
หรือหลายกะ พี่น้องคิดฮอดเสียงหน่อไม้แล้วอ่ะ บ่เห็นเสียงสับหน่อไม้แล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้
ฝนมันบ่ได้หลาย เบิ่งทุ่งนาบ้านเฮา
นี่ โอ้ย กล้องก็ได้ ว่าง่ายๆก็คือ เห็ดหาเฮาได้อยากได้กินแล้ว บัดนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้ต่อเนาะ
บ่มีน้ำ
บ้านสาวติ๊กบ่มีน้ำเลย อีต้นข้าวพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่องเฮาไปหาเห็ดหั้นเนาะ บ่าวเคนเนาะ
โอ้ย น้ำพอดำนาเลย
โอ้ย น้ำเพิ่นเลย ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ เต็มเลย เห็นแต่ใบข้าววีวี เบิ่งบ้านสาวติ๊กนี่ แบบนี้เลย
กระเดะกระเด้ง
มันก็บ่ได้ไกลกันมาก ห่างกันอยู่ 40 กว่าโลพี่น้อง มันคือต่างกันคักแท้
ต่างกันไกลโพด
ครึ้มแบบนี้สาวติ๊กบ่ตื่นเลย บ่ตก เดี๋ยวก็แจ้งออก เบิ่งค่ะ มืดมาเป็นตาย้าน คือเพิ่นสิตกนี่ แต่บัดแล้วก็บ่ตก โอ้ บ่ได้มาหลายมื้อ ตั้งกระโดกกระเดรอเลยพุ้นนะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ นี่ยังบ่ทันได้เขี่ย พุ้นอีกหน่อหนึ่ง สี่หน่อ เท่าที่เห็น อ่ะ เดี๋ยวช่วยกันเปิดก่อนจ้ะ จั่งมาสับจวดๆทีเดียว จวด เสียงเสียมสะใจบ่
มึงเพต่างกันเลยเนาะ อันนี้
ระดับเซียนเนาะ จักผู้ใดมาสับก่อนเนาะ มุ่นอุ้ยปุ้ย
มุนปุ้ยเลย
ร่องรอยการสับ เนียนกริบ พุ้น โผล่ตุปุดติดปิดอยู่พุ้น เอาได้บ่บ่าวเคน นี่นี่ ต้นหน้าบ่าวเคนนี่กะ
มีน้อย
เต้า โอ้โห ยูทีเดียว อย่าเอิ้นว่าสับ เอิ้นว่ายู
จะได้อันแมง
นี่แหละ หน่อนี่แหละ ขุดลงจักหน่อยเนาะ เสียงสับ เสียมก็ห่างสิคมคม อุ้ย ตังกระดูกกี่ดีโลเลยเนาะ พุ้นนะ เอาหน่อเดี๋ยวก่อน หน่อไปก่อน บางหน่อก็สับบ่ได้ เฮาก็สิบ่เอาเด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้องนะ ต่อกันเขียวๆนะ มันโดนหนีบ
ปล่อยให้มันสูงไปเลย
ปล่อยให้มันสูง ได้ออกแรงบ้างปะเนี่ย <laughs> อ้อมมาฝั่งนี้ อุ้ย พี่น้องพุ้นนะ ซ่อนกันอยู่เนี่ย บ่ได้มาสามมื้อ หน่อไม้สูงปะเบิดแล้ว แม่นอยู่บ่ แม่นอีก <coughs> สามบัดนี้ จากสองเป็นสาม โอ้ย พุ้นนะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เฮ้ย มีอีกบ่เพี้ยน นี่ นี่ เห็นแวบๆๆ
ขาว
เออ สามหรือสี่แล้วบัดนี้
เคลียร์ก่อนทีเดียวเลย
แม่นอีหลีอันนี้ ป๊าด สี่หน่อ พุ่นพุ่นพุ่น ทางพุ่นอีก ห้า หก โอ้ย สูงเบิดแล้ว กอเมื่อกี้นี่จ้ะ เมื่อกี้เราสับมาจักหน่อแล้ว สามเนาะ หน่อนางดินขาวๆ แล้วก็สองหน่อเมื่อกี้นี้ กอเดิมเด้อจ้ะ อ้อมมาอีกฝั่งนึง ปื๊ด สี่หน่อออกซ้อนกันอยู่นี่ เปิดเรียบร้อยแล้วจ้ะ พุ่นนะ อุ้ย อ่อนซอน มาออกคักออกแน่แท้ล่ะ
นี่ก็
เสียมคมจนบ่ ตอนสับจนบ่ได้ยินเสียง เงียบกริบ มุมใด มุมทางสาวติ๊กบ่ พี่น้องมันต้องหามุมสับเด้ นี่ก็
เอานี่ก่อนเนาะ
จ้า สี่หน่อ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เอาไว้ก่อน มาสับที่ต่อ เดี๋ยวพี่น้อง มันสูงไปเลยนี่ เห็นบ่นี่ เอ๊ะ พุ่นพุ่นอีกหน่อนึงบักใหญ่อยู่พุ่น เต็มเป้สะพายอยู่กอเดียวนี่ละ เบิ่งละ โอ้ย พุ่นก็บักใหญ่ โซนน้ำบ่เคนเนาะ ยังอีก
ยัง
โอ้
พี่น้องก็บอกเคนเสียมอ่อนแล้ว คมปาน
เสียมคมจ้ะ เสียมคม จักหน่อกอนี่ สี่ แปด เก้า 10 11 หน่อ ป๊าด กอนี่แม่นอีหยัง เต็มกอเลย เขียวๆ พุ่นน่ะ สับเลยบ่เคน โพดโพ โพดโพ บ่ได้มา 3 มื้อ หน่อไม้ออกอ้อมกอ พิลึกกอนี่ก็ได้ ซาบลาบอยู่ หน่อบงลายๆ กอนี่ เต็มเป้แล้วจ้า กลับบ้านบัดนี้ หลายหน่อไม้มื้อนี้ บ่ได้มาหลายมื้อ เกือบสูงปะ
ใช่ 3 วันนึง ไวขนาดเลยหน่อไม้ มันใหญ่ไวเด้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่เนาะ
แม่น
แป๊บเดียว
เพราะว่ามันได้ฝนแต่มันหักบ่ได้แบบว่าบ้านสาวติ๊กหั้น
ได้ฝน เต็มที่ได้ นิดๆ หน่อยๆ พอดี ถ้าเป็นทุ่งนาก็พอดีให้หญ้าขึ้นซื่อๆ
แม่น ข้าวบ่เหี่ยว แต่ว่าหากบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
พอดีหญ้าขึ้น
พอดีหญ้าขึ้น พอดีเฮ็ดหญ้าปีนี้
แม่น
บัดทีนี้ก็ได้แล้วหน่อไม้เฮาหนึ่งกระเป้
หนึ่งกระเป้ ประมาณ 6-7 โล ไปแต่งแล้ว แต่ตอนสะพายออกเมือนี่ 10 โล
<laughs>
แต่งทั้งเปลือกทั้งปลายมันออกที่แก่ๆ ออกจักหน้อย
ใช่
น้ำหนักมันก็สิหายไปเนาะ
ใช่
แต่พี่น้องหลายคนก็สิว่าคือบ่แต่งอยู่ในป่า ยุงพี่น้อง ยุง ฟ้าวมาแต่งอยู่เฮือนเฮา บวกกับ
แต่งอยู่บ้านดีกว่า
แต่งอยู่บ้านอยู่เฮือนหั้น
เราก็แต่งแล้วเราก็ล้างแล้วก็นึ่งเลย
แม่น กับเฮาได้เฮ็ดอย่างอื่น บ่าวเคนแต่ง สาวติ๊กก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ใช่ ช่วยกันเฮ็ด
แม่น
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า